ทองเหมาะแจ่มแจ้ง เกษตรกรนักคิดนักพัฒนา ผู้มุ่งมั่นเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทำการเกษตรอินทรีย์ชีวภาพ และการปลูกข้าวที่เขาศึกษาอย่างลึกซึ้ง และด้วยบุคลิกของคนที่ทำงานเพื่อแก้ปัญหาด้วยปัญญา แนวคิดการทำเกษตรพอเพียง บนพื้นที่เพียง1 ไร่สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยจึงเกิดขึ้น ภายใต้มันสมองที่เปรื่องปราดนี้
คนเราเนี่ยโดยมากมีที่1 ไร่ เขาก็บอกว่าโอ้ย ทำกินพอกินเหรอ เขาบอกว่าไม่พอกินผมก็เลยทดลองด้วยตัวเองเลยครับถ้าเรามีความสามารถเอาจอบขุดให้มันเป็นร่องน้ำรอบๆที่ แล้วมีคันแล้วเราปลูกเป็นตัวอาคารเล็กๆอย่างกับโรงไก่ เราก็ทำกรงเอาไก่เลี้ยง แล้วก็อย่างคอกหมูเราก็ทำเป็นโรงหมูเอาหมูมาเลี้ยงแล้วเราก็แบ่งที่ ให้มันเหมาะสมแล้วเว้นระหว่างตัวอาคารนั้นเอาไว้ปลูกต้นไม้ยืนต้น สักช่องละต้นละต้นสมมุติว่าถ้าเราปลูกต้นกระท้อน1ต้นเนี่ยถ้าต้นกระท้อนมันสูงถ้ามันออกลูกมาเราก็สามารถปีนขึ้นไปหรือทำนั่งร้านขึ้นไปห่อลูกได้ต้นหนึ่งมีสัก200ลูกเราขายได้มันก็ขายได้เยอะ
จากการประยุกต์ใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติในพื้นที่1 ไร่ ลุงทองเหมาะชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ที่เกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยจะอยู่ได้อย่างพอเพียง และพอมีพอกินในผืนดินที่เหลืออยู่
แล้วในเนื้อที่1 ไร่เนี่ยเราแบ่งทำนาสัก1 งาน 1 งานถ้าเกิดเราทำข้าวได้17 ถังข้าวเปลือก เราก็สามารถไปสีข้าวสารได้100 โลข้าวสารถ้าเราอยู่ในระยะแค่3 เดือนแล้วเราก็ทำอีก4 เดือนเราก็ได้อีกแล้ว ผมว่าข้าวนะต้องขายนะครับแล้วในอันนาเราที่1 ไร่เราปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงกบปลูกเห็ด เหลือกินนะครับเลี้ยงหมูปุ๋ยเราก็ไม่ต้องซื้อเราเอาแกลบใส่เอารำข้าวใส่ขี้หมูขี้ลงไปเอาจุลินทรีย์ลด หมูมันก็ย่ำไปย่ำมาเราก็ตักออกไป เป็นปุ๋ยแล้วเอามาใส่ผักใส่นาไม่ต้องซื้อเลย
นี่คือความมหัศจรรย์ของทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ในทุกระดับด้วยความจริงของชีวิตที่ปรากฏอยู่ในแก่นและหลักการ ดังนั้นไม่ว่าจะนำไปใช้ในรูปแบบใด เศรษฐกิจพอเพียงย่อมเป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับทุกโจทย์ของชีวิต